มันให้กลับรถแต่ที่จริงไม่ต้องกลับเพราะว่านี่คือ
นี่ไง มีป้าย
ป้ายบอกว่ามาทางข้างๆวัด
แกนแคน
แกรนด์แคนยอนอีกกี่300 เมตรมั้ง300 เมตรนี่ไงตามป้าย
เอาลงรถลงได้บ่ล่ะ เดี๋ยวต้องถามเขาก่อนนะสัน
อ๋อหมายถึงว่าจะจอดรถข้างบน
ก็ไม่ทราบไง
แกรนด์แคนยอนแต่ว่ามันจะจอดรถได้ไหม อยู่ข้างหลังวัดโคกมน
ประเด็น มันสิขึ้นบ่ได้
ไม่งั้นก็ต้องจอดตรงวัดพี่พรหนูว่านะแล้วก็เดินไปดู เลี้ยวเข้าวัดเลย
ใส่เอาทางเนี่ยนี่แหละประเด็น
ทางไม่ดี เอามันจะมีที่อื่นอีกเหรอ หรือว่าตรงถนนนู่นแหละ หรือว่ามันเข้าทางอื่นได้อีก แต่ทางไม่ค่อยดีนะคะนี่ <laughs> ทางไม่ดีเลย
แกนแคนยอนพญาตอง
แกนค่อนย่อน
เอามาโหลด
แล้ววัวเราก็เคยมา
แต่แกไม่เคยมา แกบอกว่าเห็นแต่ป้ายแกว่าโอ้ยพี่พร
ปูปูดปูดท้อง
เป็นแต่คือว่า
<laughs> เป็นแต่คือว่าเจ้ารถเจ้าคือกันละ เหมือนมาทางอื่นได้ไหมอ่ะพี่พรฮัน
โอ้ยมาสร้างหัวมันต่อ
อันนี้คือมาเที่ยวของเรา
อีก200 เมตร นี่ พรป้าย
ไปทางไหน
นี่มันเกลียวทั้งเนี่ย น้ำตกแกนตก200 เมตรว่างั้นไปจอดในวัดเลยละมั้งถ้างั้นนะ ข้างวัดโคกมน นี่ไงนี่มีคนจอดรถไว้อยู่นี่ น่าจะจอดอยู่แถวนี้แหละ แล้วก็เดินลงไป
รถเข้ามา
มีรถมาอยู่
รถเขาก็ยังว่าที่ว่าร้านนั้นที่ว่าสวยๆกันรถเก๋งเข้าไปเขาจะมุน นี่แหละเพราะว่าตะมุนแล้วของกูก็มุนแล้วนี่
จอดเลยแถวนี้แหละแล้วก็เดินลงไปเอา